บางครั้งเราทุกข์ ทั้งที่ไม่มีใครทำร้ายเราเลย เราเครียด เรากลัว เราเศร้า เพราะใจเราเอง แล้วเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมใจเราถึงทำร้ายตัวเราได้ขนาดนี้ คำตอบนั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ตั้งแต่กว่า สองพันหกร้อย ปีก่อน ว่าอวิชชาคือรากเหง้าของความทุกข์ทั้งปวง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เล่าเรื่องพุทธ Channel วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของศัตรูที่เงียบ ที่อยู่ในใจของเราทุกคน นั่นคืออวิชชา หรือความไม่รู้แจ้งในความจริง ความไม่รู้ว่าทุกอย่างไม่เที่ยง ความไม่รู้ว่าทุกอย่างเป็นทุกข์ และความไม่รู้ว่าไม่มีอะไรเป็นของเราเลย อวิชชาทำให้เรายึด ยึดว่าเงินเป็นของเรา ยึดว่าเขาต้องรักเรา ยึดว่าร่างกายนี้จะต้องอยู่กับเราตลอดไป แต่ในวันที่สิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป เราก็ทุกข์ เพราะเราหลงเชื่อในสิ่งที่ไม่จริง วันนี้เราจะค่อยๆพาคุณเปิดใจ คลี่คลายอวิชชาทีละนิด เพื่อให้คุณได้หายใจเบาขึ้น และเห็นแสงเล็กๆของปัญญาที่อยู่ในตัวเอง อวิชชาไม่ใช่ศัตรูที่ต้องสู้ด้วยกำลัง แต่อ่อนลงได้ด้วยแสงของความเข้าใจ ด้วยการฟัง ด้วยการรู้เท่าทัน และคุณมีสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้วในใจ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาในวันนี้สะกิดอะไรในใจคุณ ฝากกดติดตามช่อง เพื่อเราจะได้ออกเดินทางไปพร้อมกัน บนเส้นทางแห่งความเข้าใจ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ